สวัสดีครับผมพรอาดัมโสบุรีแพทย์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สบุรีแพทย์ครับ
อยู่ที่
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
กับที่เดิมเราเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมอยู่นั่น
พรแสนใจสบุรีแพทย์ครับ
อ่าก็เพื่อพี่ๆเพื่อนๆในค่ายอยู่เนาะตอนนี้พอดำอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
ยี่สิบห้าครับ ไฟเตอร์ครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าไหมเพชรกล้า เคยต่อยกันมาตอนนั้นที่ตะวันนาเนาะเป็นไง
ชนะครับ
ชนะเข้ามาชนะก็แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียด
เบียดกันวันนั้นเวทกี่กิโลนะที่ต่อยตะวันนา
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองก็เวทวันนี้เนาะวันนี้เลยมาเจอกันใหม่ คิดว่าวันนี้เอาชนะอีกได้ไหม มั่นใจเลยไม่เขาเกิดเลยเหรอ กะมาย้ำเลยเหรอ <laughs> แล้วถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักเงี้ยคิดว่ามาเกินหรือมาขาดยี่สิบสอง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายและล่าสุดเลยเราต่อยไหนไว้
กระบี่ครับ
ที่กระบี่อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทกี่กิโล
ยี่สิบสองครึ่งครับ
ยี่สิบสองครึ่งวันนั้นชนะหรือแพ้
ชนะ
อ๋อชนะมาวันนี้ก็เลยมาเจอคู่ปรับเก่านี้เนาะคิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะเขา ไม่เอาเกิดนะ คุมมากี่กิโลไฟนี้
สองโลครับ
สองโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ รวมๆคนจังหวัด
สิบหกครับ จังหวัดสตูลครับ
เด็กสตูลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย ฝาก
ฝาก ทุกคนเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมเอาชนะกลับไปฝากเนาะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ